สวัสดีครับ ก็บางคนนะครับมีความกลัวในสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันดี แล้วก็กลัวไปตลอดชีวิตนะครับ อาจจะเป็นความกลัวที่ดูสมเหตุสมผล บางอย่างเป็นความกลัวที่รู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะ เวลาที่บางคนเจอบางคนอาจจะบอกว่าเนี่ยเรากลัวลูกโป่งบางคนบอกว่ากลัวเลือด บางคนกลัวเข็ม บางคนกลัวผีอย่างนี้เป็นต้น บางคนเจอหมาแล้วก็กลัวนะฮะ ก็ ส่วนตัวผมเนี่ยจริงๆเด็กๆก็มีกลัวนะครับ แต่ตอนโตเนี่ยไม่เคยกลัวอะไรสักอย่างเลยนะครับ ยกเว้นว่า อะไรที่มันเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลแล้วก็กลัวได้เหมือนกันนะครับ เช่นว่า มีฆาตกรวิ่งไล่ฆ่าเราอยู่อย่างเงี้ยเราไม่กลัวนี่ก็ประหลาดอยู่นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เราลองเล่าให้ฟังนะว่าประสบการณ์ของผมเนี่ยเวลาที่ผมจัดการกับความกลัวในตอนเด็กๆเนี่ยผมทำยังไงแล้วก็หายได้ยังไงนะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธเนศ ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับเรื่องที่ผมกลัวในตอนเด็กๆเนี่ย แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ทุกๆคนก็คงจะเคยกลัวคือกลัวผีนะฮะกลัวความมืด อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วเด็กๆมันก็มีวันหนึ่งเนี่ยแหละครับ คือสมัยก่อน ผมอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ แล้วก็อยู่ที่แฟลตนะฮะอันหนึ่งแล้วก็ผมอยู่ชั้น4นะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ในบริเวณนั้น แล้วก็มีสวนที่มันมืดๆเด็กๆผมก็จะบอกรู้สึกว่าเอ๊ะเรากลัวพวกกลัวผีกลัวความมืดกลัวว่ามันจะมีอะไรออกมา แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งผมไม่รู้ไปคิดได้ยังไงเหมือนกันก็คิดไปคิดมา ตกลงเรากลัวอะไรกันแน่ในแง่ในความมืดมันจะมีปีศาจออกมา มันจะมีผีมันจะมี สัตว์หรือมันจะมีอะไรออกมาเหรอแล้วเรากลัวอะไรกันแน่ ตอนกลางวันเราไปที่เดิมเรายังไม่เห็นมันมีอะไรน่ากลัวเลย มันก็เป็นสนามธรรมดามันก็มืดๆแค่นั้นเอง วันนั้นเอาเลยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า ผมจะต้องรู้ให้ได้ว่าตกลงมันมีอะไรน่ากลัวกันแน่ ผมก็เลยเดินไปตรงสนามที่มันมืดๆน่ะมันเป็นมืดสนิทเพราะว่าไฟก็ไม่ค่อยมีแถวนั้น ผมก็ ไปยืนรออยู่ตรงนั้นเลย ดูซิว่า มันมีอะไรกันแน่ที่เราควรจะต้องกลัว ผมรู้อยู่แล้วมันไม่ได้มีงูไม่ได้มีสัตว์มีพิษหรือยุงหรืออะไรที่มันน่ากลัวเพราะว่าผมก็ทายากันยุงไป ผมก็ไม่ชอบให้ยุงกัดตัวเองเหมือนกันนะครับในช่วงนั้น เราก็ตอนนั้นประมาณสัก5 ขวบมั้งนะฮะ5 ขวบผมก็เดินไปอยู่ตรงสนามนั่นน่ะแล้วผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นเลยมืดๆเงียบๆคนเดียวแล้วก็ลองดูเดินไปเดินมาวนรอบดูซิว่ามีอะไรที่ผมจะต้องกลัวไหมถ้ามีอะไรให้น่ากลัวก็ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมก็ บางทีผมก็มองมันก็ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวแล้วที่สำคัญคือช่วงนั้นเนี่ย คือตรงนั้นมันเป็นบริเวณที่เป็นของครอบครัวผมนะครับคือ ผมก็ ไม่ได้กังวลว่าผมจะไปลบหลู่ใครเพราะว่าผมก็ไม่ได้ลบหลู่เหมือนกันในช่วงนั้นผมก็บอกว่าถ้ามีอะไรที่ผมควรจะต้องกลัวก็ให้ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะครับ แล้วผมก็มั่นใจด้วยว่ามันเป็นบริเวณของครอบครัวผม คุณปู่ผมหรือที่ผมเรียกอากงเนี่ยเขาเสียไปตั้งแต่ก่อนผมจะเกิดแล้วดังนั้นเขาก็จะต้องมีการไงปกป้องคุ้มครองในบริเวณบ้านของเขาอยู่แล้วถ้ามีผีตัวอื่นเข้ามาเนี่ยผมว่าอากงผมเอาตายแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะไม่กลัวว่าจะมีผีอะไรที่มันเข้ามายุ่งนอกจาก ผีครอบครัวของผมเองนี่แหละมันคงจะอยู่ตรงนั้นแหละนะครับผมก็ มีอะไรควรจะกลัวก็ออกมาให้เดี๋ยวนี้เลยจะมีตัวอะไรก็ออกมาให้หมดเนี่ยผมเรียก นั่งเดินไปเดินมารู้สึกจะหลายนาทีอาจจะครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำไปแล้วพอจะครบครึ่งชั่วโมงไม่เห็นมีอะไรออกมาเลยนะครับ ในที่มันมืดก็ไม่มีอะไรออกมานะผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ออกมาจริงๆเนี่ยไปแล้วนะเว้ย แล้วก็เราก็หันมามองไม่เห็นมีอะไรอยู่ดีเราก็เลยเดินออกมาจากตรงนั้น แล้วหลังจากนั้นผมก็คิดว่าไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยความมืดเป็นธรรมดาผีก็ไม่เห็นออกมาให้เราเห็นนะผมก็เลยไม่ได้กลัวอะไร คือความกลัวตรงนั้นหายไปทันทีเลยนะครับหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาผมก็ไม่เคยกลัวอะไรอีกเลยนะครับ หรือว่า ผมก็มีวันหนึ่งผมคิดเอ๊ะหรือมันเป็นการบังเอิญหรือเปล่าที่เราไปที่มืดตรงนั้นแล้วมันไม่มีนะเราลองไปที่มืดที่อื่นดีกว่านะ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่ามันก็จะมีพวกห้องเครื่องยนต์ที่เป็นห้องเครื่องยนต์ของสระน้ำที่แฟลตที่ผมอยู่นะครับกับอีกที่หนึ่งก็คือ ห้องที่เอาไว้เก็บแท้งน้ำประปาซึ่งมันก็เสียงข้างในมันจะเสียงดูน่ากลัวนะฮะแล้วก็เป็นห้องที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะเข้าไปข้างในเพราะเสียงมันดูน่ากลัวแล้วผมคิดว่า เสียงมันดูน่ากลัวมันมีอะไรให้เรากลัวมันจะทำอะไรเราหรือเปล่าแล้วทำไมต้องกลัวด้วยนะฮะผมก็เลยเดินไปตามห้องพวกนั้นแล้วก็ไปยืนอยู่นะ เดินวนรอบห้องเดินดูซิมันมีอะไรน่ากลัวเสียงมันมาจากไหนกันแน่ก็ไปดูอ๋อเสียงมันมาจากมอเตอร์มอเตอร์มันก็ต้องเสียงอย่างนี้ แล้วเสียงมอเตอร์มันทำไมต้องน่าทำไมเราต้องกลัวมันด้วยนะครับ ดูไปดูมาไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยแล้วหลังจากนั้นก็เลยไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลิกกลัวเลยครับ <laughs> เรื่องความมืดเรื่องอะไรเรื่องผีเรื่องอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้กลัวแต่เราก็ไม่ได้ไปลบหลู่ไม่ได้ไปหยามหรืออะไรใครนะครับหรือเราก็ไม่ได้กลัวเราก็ให้ความเคารพเขาตามปกติอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ใช่ว่าแบบเราไปตรงไหนที่เรารู้ว่า มีคนฝังอยู่เราไปฉี่ใส่เขาอันนี้ไม่ถูกนะครับมันไม่สมควรทำอย่างนี้ถ้าผมเป็นผีผมคงโกรธเหมือนกันนะครับผมก็คงจะมาไอ้นี่มันท้าทายเดี๋ยวเราไปเข้าฝันมันจัดการมันซัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเราไม่ได้ไปลบหลู่อย่างนั้นแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวอะไรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับช่วงที่โตขึ้นมาก็มีเหมือนกันที่แบบว่า ไปเที่ยวกับเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดไปนอนต่างจังหวัดนี่แหละครับเขาก็จะนอนกันเป็นห้องๆแล้วบังเอิญมันมีไอ้ห้องริมสุดที่ไม่มีใครอยากจะไปนอนเพราะว่าเขาคงกลัวกันห้องมันมืด ต่างจังหวัดโรงแรมเล็กๆห้องสุดท้ายมีใครนอนก็บอก แล้วใครจะนอน เราก็รู้สึกว่าก็เราก็ไปนอนก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย คือเราเข้าไปเราก็นอนเราก็ไหว้พระของเราตามปกติผมก็รู้สึกว่าเราควรจะเคารพเจ้าที่ผมก็ไหว้บอกขออนุญาตมานอน ขอให้อยู่ที่นี่ไม่มีปัญหาอะไรเที่ยวสนุกสนุกนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ ผมก็ไม่เจออะไรนะครับอยู่ในห้องนั้นก็นอนสบายอยู่คนเดียวทั้งที่มันดูบรรยากาศก็วังเวงมืดๆผมก็ไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราจำเป็นต้องกลัวแล้วผมก็คิดในหัวด้วยซ้ำไปว่า ถ้าสมมุติผมเจอผีวันนั้นนะ เขาจะต้องมาขออะไรเราสักอย่างนะครับ แล้วผมก็บอกเลยว่าถ้ามาขอก็ควรจะมาขอดีๆนะครับ เหมือนกับผมถ้าผมจะไปขอให้ ผู้ใหญ่ช่วยอะไรสักอย่างผมเข้าไปทำไงครับ ผมจะยืนค้ำหัวผู้ใหญ่แล้วบอกเฮ้ยมึงช่วยกูเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยเป็นคำหยาบมันก็ไม่ควรถูกไหมครับหรือว่าบางทีเราไป ผู้ใหญ่เขาทำงานอยู่แล้วถ้าเราเข้าไปผิดที่ผิดเวลาอย่างเงี้ยนะฮะ เช่นว่าแบบ เฮ้ยช่วย ช่วยหน่อยดิอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเขาทำงานอยู่เราไปปัดงานเขาทิ้งอย่างเงี้ยหรือเขากินข้าวอยู่เราไปดันข้าวเขาทิ้งแล้วบอกว่าช่วยช่วยเราเดี๋ยวนี้หรือว่าเขากำลังนอนอยู่แล้วเข้าไป ตบมือบนหัวเขาให้เขาตื่นขึ้นมาไปกระชากขาเขาให้เขาช่วยเรา คุณคิดว่าผู้ใหญ่คนนั้นเขาจะทำไงกับผมครับ เขาคงด่าผมแย่เลย <laughs> ด่าแล้วก็ไม่ช่วยแล้วก็โอ้โห คงจะสาปส่งเลยถูกไหมครับ ผมก็คิดอย่างเดียวกันกับผีนั่นแหละครับถ้าเขาจะต้องมาให้ผมช่วยอะไรสักอย่าง เขาจะต้องมีสามัญสำนึกเขาจะต้องมาขออะไรให้มันถูกต้องหน่อยครับไม่ใช่ว่ามาแล้วแบบมาทำให้ผมกลัวมาบังคับมาขู่เข็นมาตามหลอกหลอนอะไรเงี้ยคือถ้ามาอย่างนั้นนะผมก็จะทำเหมือนผู้ใหญ่คนนั้นแหละครับ อ๋อมาแกล้งใช่ไหมมาขออะไรไม่ดีใช่ไหมมา ทำให้เรากลัวใช่ไหมงั้นเราจะไม่ช่วยเลย คอยดูซิใครมีภาษีที่ดีกว่า คนที่กลายเป็นผีอะไรเงี้ยนะครับในความคิดของผมนะครับก็คือคนที่ยังมีห่วงยังมีกรรมและยังไปเกิดไม่ได้นะครับเขาจะต้องได้การเติมเต็มอะไรสักอย่างนี่แหละครับเขาถึงจะไปเกิดได้เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่อยู่รองจากเราลงมานะครับเราจะมีบุญบารมีที่สูงกว่าเขาอยู่ในตอนนั้นนะครับถ้าเรากลายเป็นผีในอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เป็นความคิดของผมในช่วงนั้นนะฮะไม่ได้ลบหลู่อะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเขามาขอผมดีๆผมจะช่วยเขาแต่ถ้าเขามาทำให้ผมกลัวเมื่อไหร่นะเสร็จแน่ผมเอาคืนชัวร์ๆนะฮะผมอาจจะ ด่าเขาด้วยซ้ำไปแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกันอีกเลยแล้วถ้าสมมุติว่า ผมคิดเลยนะถ้ามันมาทำให้ผมตายนะ ผมจะเอาเรื่องมันอย่างเด็ดขาดถ้าผมกลายเป็นผีเนี่ยพลังอำนาจเท่ากันละนะเสร็จแน่ผมไม่เอาไว้หรอกยังไงเราจัดการมาแน่นอนนะฮะ แล้วคือ มันอาจจะเป็นความคิดของผมอย่างเดียวก็ได้ผมไม่ได้ท้าทายใครนะครับแต่ว่าถ้าผมเจอแบบนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่แหละแล้วก็ทำให้ผมไม่เคยเจออะไรที่เป็นแบบนั้นหลอกหลอนอะไรนะฮะในช่วงที่ผมทำงานที่ไปใช้ทุนที่ต่างจังหวัดนะ คนเขาก็ไม่ค่อยชอบนอนใน ICU กันเพราะตรงนั้นมีห้องพักของแพทย์เวรอาจจะมีบางคนไปนอนแต่คนส่วนใหญ่เขาบอกไม่ค่อยอยากนอนเพราะว่านอนแล้วเดี๋ยวมีคนมาห้อยหัวลงมามีคนลากโซ่อยู่ข้างๆห้องมีอะไรอ่ะ มีคนใน ICU มาเรียกที่แบบไม่เป็นวิญญาณอะไรบ้างผมก็รู้สึกว่า ก็เราไปอยู่เวรเราไปทำประโยชน์ให้เขาเราไม่ได้ไปฆ่าใครเราไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายนี่นาเราทำไมจะนอนไม่ได้แล้วโรงพยาบาลนั้นก็คือเป็น โรงพยาบาลที่ สมเด็จพระบรมราชเทวีนะศรีราชาเนี่ยคือเขาก็ดูแลอยู่ถูกไหมฮะ ผมก็รู้สึกว่าเราก่อนขึ้นเวรหรืออะไรเงี้ยเราก็ไปไหว้ท่านนะท่านก็แน่นอนถ้าคนไหนที่ทำไม่ดีก็คงจะต้องมีปัญหานะแต่เราอยู่เวรเราไปช่วยคนอื่นเขาเราไม่ได้ไปทำสร้างเรื่องสร้างปัญหานะฮะท่านย่าที่ ผมก็เรียกท่านว่าท่านย่านะฮะก็ คงจะดูแลให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คิดว่าอย่างนั้นเราก็นอนได้สิมันใกล้ ICU คือถ้ามีอะไรเราก็ออกมาจาก ICU เราก็ออกมาถึงเลยถูกไหมครับเราก็ดูเคสได้เลยทำไมเราจะต้องไปนอนที่หอแล้วเราเดินมาตั้งไกลเพื่อจะถึง ICU ถ้าผมมีเคสหนักๆผมก็อยู่ตรงนั้นไปเลยไม่ดีกว่าหรือไงนะฮะ ก็มันก็เลยเป็นที่มาของผมก็นอนอยู่ตรงนั้นนะฮะง่ายดีก็ไม่เคยเจออะไรที่คนอื่นเขาเล่าลือมาว่าเฮ้ยเนี่ยเราเจอคนห้อยหัวเราเจอ อะไรมาจะกระชากขาเรามาโดนดึงผ้าห่มออกมีใครมาลากอะไรข้างๆห้องผมก็ไม่เคยเจอนะครับ เพราะถ้าผมเจอเนี่ยมันแปลว่าเขาต้องมาขออะไรสักอย่างของผมนะฮะแล้วหมายความว่าท่านย่าจะต้องอนุญาตให้เขามาได้นะครับถ้าท่านย่าไม่อนุญาตให้เขามาผมคิดว่าไม่มีทางที่ผีตัวไหนจะมาได้นะฮะคือท่านย่านี่คือศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วถ้าผีตัวไหนที่มีอำนาจสูงกว่าผีเลวเนี่ยแน่นอนว่าไม่สามารถมีอำนาจที่สูงกว่าผีที่ เป็นวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์กว่าได้ในความคิดของผมนะครับ คนที่เขาทำกรรมไม่ดีเนี่ยไม่มีทางที่จะชนะคนที่เขาทำดีไว้ได้แน่นอนดังนั้นคนที่มีบุญบารมีมากกว่าสำหรับผม เขาก็ไม่ควรที่จะ แย่กว่าคนที่เขาทำไม่ดีใช่ไหมฮะเขาจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ในความคิดของผมนะครับ ฉะนั้นถ้าผมคิดอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกสบายใจเวลาผมนอนผมก็จะนอนตรงไหนก็ได้มันก็เรื่องของผมแล้วถ้าเราไม่ได้มาร้ายก็ไม่น่าจะมีใครมายุ่งอะไรกับเรานะครับสิ่งที่ผมกลัวจริงๆก็คือพวกโจรอย่างเงี้ยซะมากกว่าโจรจริงๆนะฮะถ้าผมไปอยู่ในที่ที่มันเปลี่ยวๆอะไรเงี้ยหรือว่าในโรงแรมที่อาจจะมีโจรมีอะไรได้อันนั้นผมจะต้องระวังตัวหน่อยแล้วไม่ใช่ว่าเรากลัวหรือเราไปแบบเฮ้ยประตูก็ไม่ต้องล็อกก็ได้อะไรเงี้ยนะครับหรือว่า โทรศัพท์อะไรพวกนี้เราไม่ต้องสนใจเรื่องสัญญาณมีไม่มีอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้เหมือนกันนะผมก็ต้องเตรียมตัวไว้เผื่อสมมุติว่าโจรมันเข้ามาในห้องเราทำไง อย่างเงี้ยนะครับเราเกิดมาขโมยกระเป๋าตังค์เรามา ของกินเราอะไรเงี้ยเรามีซื้อช็อกโกแลตมาเยอะแยะเราถ้าช็อกโกแลตเราหายไปเราคงจะแบบโมโหแย่เลยอะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็ เราก็ต้องป้องกันอะไรพวกนี้ไว้นะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าสำหรับผมก็ คือการที่ผมคิดอย่างเงี้ยมันทำให้ ความกลัวต่างๆของผมมันหายไปนะครับ แล้วก็สำหรับคนอื่นที่อาจจะเอาไปใช้บ้างก็ลองดูนะครับผมใช้วิธีการคิดตรรกะนะครับว่าทำไมเราจะต้องไปกลัวในสิ่งที่มันไม่ได้สมควรจะกลัวด้วยแล้วถ้าเราทำแบบนี้เรื่อยมันก็หายไป เด็กๆผมกลัวเข็มฉีดยาฮะ ผมก็กลัว กลัวอะไรกันแน่นะตกลงแล้วกลัวคือมีของจิ้มเข้าไปในร่างกายแล้วมันเจ็บเหรอคือเราไปหกล้มแล้วยังเจ็บกว่าเข็มฉีดยานะลูกบาสอัดหัวเรายังปวดหัวมากกว่าโดนเข็มจิ้มเลย แล้วผมคิดได้เช่นนี้นะครับ ต่อมาเวลาเขาฉีดยาผมก็มองที่เขาฉีดเลย อย่างเช่นฉีดตรงแขนเนี่ยเข็มจะเข้าผมก็หันไปมองนะหันไปมองเลยในช่วงที่เขากำลังจิ้มเข็มอยู่เขาก็บอกว่า หนูอย่ามองเลยมองแล้วกลัวเปล่าๆผมก็บอกไม่เป็นไรผมจะมองผมไม่หน้ามืดด้วยผมก็จะมองอย่างเงี้ยมองเข็มจิ้มเข้าไปเสร็จฉีดยาเสร็จแล้วก็ดึงออกมาก็แปะพลาสเตอร์ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะมันก็แค่เจ็บแล้วเจ็บนิดเดียวเองด้วยนะครับมันไม่ได้แบบเหมือนกับ ผมไปหกล้มหรือไปโดนไม้ตีอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเจ็บกว่าเยอะนะฮะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาผมก็ไม่กลัวเข็มอีกเลยฮะเจาะเลือดเจาะอะไรมันก็ไม่ได้เจ็บมากไปกว่าสิ่งที่ผมเคยเจอนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะเข้าใจได้ว่าเขาอาจจะมีโรคเรื้อรังโดนเจาะเลือดจนพรุนอะไรเงี้ยโดนเจาะเยอะๆอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ชอบเขาอาจจะเจ็บนะฮะผมก็เข้าใจได้ถ้าเป็นผมก็จะไม่ชอบเหมือนกันแต่ไม่ใช่ความกลัวในการโดนอะไรพวกนี้นะครับก็ <laughs> ผมคิดว่าการมีตรรกะอะไรพวกนี้มันอาจจะช่วยทำให้ท่านหายกลัวในบางอย่างได้บางคนอาจจะได้ผลบางคนอาจจะไม่ได้ผลนะฮะถ้าท่านมีวิธีอะไรที่ อาจจะพอช่วยเพื่อนๆได้ก็ลองแนะนำกันมาในคอมเมนต์นะครับเผื่อว่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านซึ่งกำลังจัดการกับความกลัวพวกนี้อยู่นะครับ ส่วนความกลัวอื่นๆที่มันมีเหตุผลเช่นกลัวเจ้านายดุกลัว ผู้บังคับบัญชากลัวจะทำงานได้ไม่ดีอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ ท่านจะต้องไปจัดการกับมันเองนะครับมันเป็นความกลัวที่สมเหตุสมผลนะกลัวคนมาทำร้ายถ้ามันมีคนทำร้ายท่านจริงอะไรอย่างเงี้ยโอเคกลัวพวกนี้ที่เป็นสมเหตุสมผลกลัวงูพิษกลัวแมงป่องกลัวตะขาบที่มันจะมาต่อยท่านได้อย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าเป็นความกลัวที่สมเหตุสมผลผมไม่คิดว่าจะต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับเราก็พยายามหลีกเลี่ยงเท่าที่เราทำได้แล้วก็ทำอะไรให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะครับโอเคก็เล่าให้ฟังเล่นๆเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าครับ